เบรกช่วยด้วยขี้ติดตูด
ไม่เชื่อแล้ว ต้องโดนจีเลย
ไอ้แม่ทำอย่างนี้ได้ไงมานี่ไอ้แม่
หนูโกรธป๊าป๊าแล้วนะจะไม่คุยกับป๊าป๊าแล้วมามาจัดการป๊าป๊าให้หน่อยค่ะ
ทำอย่างนี้ได้ไง ทำอย่างนี้ได้ไงพี่แม่
โอ้ป๊าป๊าทำอะไรหนูคะ
เสียงดังใส่หนูไม่คุยกับป๊าแล้ว
ขอพักนี่
ไม่งั้นหนูจะไม่โกรธมาอีกแล้วนะ
จะไม่เกิดมาด้วย
ห้ามพูดเสียงดังนะ ไม่คุยกับป๊าป๊าแล้ว ติดแลบลิ้นมันไม่น่ารักนะมันเหมือนล้อเลียนคนอื่นนะป๊าป๊า เป็นรางวัลแม่ที่ดีของหนู
อ๋อขอบคุณค่ะ
ไม่ให้ป๊าป๊าเพราะว่าป๊าป๊าพูดเสียงดัง
แล้วพี่เมฆรักป๊าป๊าไหม
รัก
แต่ไม่ให้เหรอ
เพราะว่าพูดเสียงดังหนูไม่ชอบ
ดูสิครับผมไม่มีพวกเลยอ่ะ
ถ้าอยากมีพวกก็ต้องน่ารักสิคะ
น่ารักยังไงอ่ะ
ก็ต้องไม่พูดเสียงดัง
แบบนี้พอได้ไหมครับ
แบบนี้เลยค่ะ
งั้นต่อไปเดี๋ยวป๊าป๊าจะพูดน้ำเสียงนี้กับปุยเมฆโอเคไหมครับ
<laughs> พูดเร็วต้องทำให้ได้นะคะป๊าป๊า
อยากได้กูดขาต้องซื้อกูดมา
เสียงดังเกินไปแบบนี้ไม่เอา
อยากได้กูดขาต้องซื้อกูดมา ทุกคนว่าผมเสียงดังเกินไปจริงไหมครับลูกผมไม่ชอบผมเสียงดังอ่ะ
จริงค่ะป๊าป๊าเสียงดัง